ผมโค้ชเดย์นะฮะ เมื่อก่อนหนึ่งผมป่วย เนื่องจากว่าผมผมป่วยหนักด้านโรคหัวใจ แล้วก็ เราถูกถูก บอกหมอบอกกับเราว่า มันสิ้นสุดแล้วนะ หมายถึงหัวใจของคุณกับผมไม่เหมือนกัน หัวใจของคุณ อาจจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจของผมเหลือสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฟังดีๆ คนที่มีหัวใจสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่ง ก็จะอ่อนแอมาก ลุกไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยได้ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันมีแต่ ลงไปครับมันไม่มีขึ้นแล้ว แต่บังเอิญโชคดีในช่วงนั้นเนี่ย ผมเข้าโครงการ เปลี่ยนหัวใจ ของจุฬา จุฬาร่วมกับสภากาชาดร่วมกับกรมสังคมสงเคราะห์ให้ผมเข้าไปเปลี่ยนหัวใจ ก็ถือเป็นมนุษย์ที่โชคดีคนหนึ่ง ที่มีโอกาสให้เปลี่ยนหัวใจแต่อย่าอย่าให้ผมเล่าเลยว่าปวดปวดเปลี่ยนหัวใจมันลำบากเหมือนตกนรกอ่ะ มันทรมานมันเจ็บปวดอะไรแค่ไหนเอ่อเดี๋ยวไว้เล่าวันหลังแล้วกัน ก็มีโอกาสได้เปลี่ยนหัวใจเมื่อปีห้าศูนย์ นะครับเออไม่ใช่ปีห้าห้า ปีห้าห้า มาถึงวันนี้ก็ประมาณสิบปีละ รอดไปได้สิบปี จากการเปลี่ยนหัวใจ แต่ว่าทุกอย่างมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ การเสื่อมโทรม แล้วผมก็เป็นคนที่บ้างานชอบทำงานหนัก ระหว่างสิบปีเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตในการทำงานเต็มที่เลย ก็ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ย มันถอยลงเรื่อยๆจนกระทั่ง เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฮะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ การนอนกลางคืนนอนยากมากเลยฮะเพราะว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันหายใจต้องดูท่านอนด้วย มันหายมันผมผมต้องนอนแบบพลิกข้าง ผมนอนตรงไม่ได้ พอนอนตรงแล้วมันจะเหมือนกับว่าหายใจไม่ออก แล้ว ส่วนตัวก็แย่ลงเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้เป็นสิบหกนะฮะสิบหก แล้วเขาก็ ทำการฉีดสีทำการ เอ็กโคสแกน ปัจจุบันเนี่ยสิบสี่แต่หลังหลังสุดอาจจะไม่ใช่สิบสี่แล้วก็ได้ มันถอยลงเรื่อยๆถอยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนที่แล้วฮะเดือนที่แล้ว มันถอยจนผมแบบสุด ทำอะไรไม่ได้เลย เริ่มติดเตียง แฟนผมก็บอกว่าเอ้ยเราใส่เครื่อง เอ่อกระตุ้นหัวใจอยู่ ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้คุณนั่ง ผมรู้จักเครื่องนี้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้นั่ง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย แฟนมาถามผมอีกรอบหนึ่งบอกว่า พี่วุฒิก็คุยกัน บอกว่า ยังมีความคิดว่า กล้านั่งไหม เพราะตอนนี้มันก็เจริญลงเจริญลงเรื่อยๆ ร่างกายเจริญลงตลอด ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้ มันก็ ร่วงอ่ะ ปล่อยไปมันก็จะเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ่อเหลือเหลือสิบ เหลือเก้าเหลือแปด คือ มันร่วงลง คราวนี้ผมคิดว่าเอ๊ะถ้ามันร่วงลงอย่างเงี้ย เรามีแต่ ได้กับได้อะมันเราไม่มีเสีย นั่งเหอะ คุณกบเขาก็จัดให้ผมนั่งเอ่อ ครั้งแรกเนี่ย หนึ่ง เอาเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อน แล้วก็นั่งวันแรกวันแรกสุดเลย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย แต่แต่คนที่เป็นอย่างผมเนี่ย ขาจะเย็นเจี๊ยบ ขาเย็นมาก ทีนี้พอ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 ไปนั่งปุ๊บเนี่ย ขามันจะเริ่ม เย็นน้อยลง แต่ยังอุ่นยังไม่อุ่นนะ เย็น เราก็เพียรนั่งไปเรื่อยๆบังเอิญผมเป็นคนฟอกไตไปผมลืมบอก ผมต้องไปฟอกไตเนี่ยบางที บางเดือนเนี่ยสี่สี่ครั้งต่อ หนึ่งหนึ่งอาทิตย์นึกออกไหมครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยฟอกไตไปสี่ เหลือพักผ่อนอีกสาม ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ฟอกฟอกก็ฟอกไป แต่คนที่ฟอกไตอ่ะจะรู้ ว่าฟอกไปเรื่อยๆเนี่ย ฉี่มันจะไม่ค่อยออก มันจะไม่มีฉี่ หรือฉี่ไม่ออก นะครับอันนี้เป็นคนเกี่ยวกับคนฟอกไตนะ แล้วก็ พอสุขภาพไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมก็นั่งนั่งนั่งไปเรื่อยฮะ นั่งไปจนถึงวันที่เจ็ดนะฮะ มันมหัศจรรย์มากเลย นั่งไปเจ็ดวัน ฉี่ผมออกเก้าร้อยซีซีฮะเกือบลิตร แต่ถามว่าเจ็บไหมโอ้มันเจ็บตอนแรกมากเลยฮะ แล้วฉี่แล้วเจ็บมากออกมาเป็นสี ออกค้ำๆดำๆเลยฉี่ มันเหมือนกับมันสะสางอะไรบางอย่างออกมา หลังจากนั้นก็เริ่มฉี่ได้ เจ็ดร้อยบ้าง ปัจจุบันเนี่ยฉี่ทุกวันวันละประมาณ ห้าร้อยกว่าซีซีอะ ห้าร้อยกว่าซีซี ซึ่งมันทำให้ อ้าวอย่างน้อยห้าร้อยซีซีก็เริ่มสมดุลละเริ่มแบ่งเบาภาระของ ร่างกาย ที่ต้องไปฟอกไต อนาคตมันก็จะดีขึ้น จากสี่เป็นสามตอนนี้เป็นสามแล้ว เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความ ดีมาก ของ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 เครื่องนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ หลังจากหลังจาก นั่งมาสองสามวันเนี่ย ผมเริ่มหลับได้ ผมไม่ได้สังเกตนะแต่แฟนผมสังเกต ว่าเอ๊ะทำไมหลับนานหลับยาว หลับยาวเลย ไม่ตื่นไม่อะไรเลย นอนทีเป็นวันเลย ผมบอกเฮ้ย เออใช่ว่ะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> แม่งนอนได้ขนาดนี้ได้ไงวะ ใช่ไหมก็บอกคุณกบบอกเออจริงเออกูไม่ได้สังเกตเลยนะเรื่องนอนเนี่ย ก็ปรากฏว่านอน นอนได้ดีขึ้น นะ นอนได้ดีขึ้น เสร็จแล้วไม่ไม่พอ ขาผมอะ มันมันไม่ได้ไปไหนอะ มันเข้าโรงพยาบาลบ้างอยู่เนี่ย ผมบ้านเอาแต่นอนขามันลีบฮะ รีบจนตอนนี้โอ้โหรีบรีบมาก ไม่รู้จะรีบไปไหน แล้วก็ พอขาลีบปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมทำตอนแรกคือผมเปิด YouTube แล้วก็ หาหาหา หาหมอที่เขาเป็น ดูแลเรื่องกระดูกเรื่องอะไรพวกนี้ มาใช้นะครับแล้วก็ แล้วก็มาใช้ นะครับ กับตัวเอง คือออกกำลังกายบริหารร่างกายตามท่าเขาอะตอนเช้ากับตอนเย็น มันก็ดีขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ยังรีบแล้วก็เดินไม่ได้อยู่ดี ผมผมไม่เหมือนคุณนะผมผมนั่งบนบนโต๊ะเนี่ยเก้าอี้เนี่ย เสร็จแล้วผมลุกไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลย เนี่ยผมเอาเอามือยันแล้วลุกขึ้นมาแบบพวกคุณไม่ได้นะ ก็ต้องมีคนอุ้มหลัง ให้ขึ้นมา คนอุ้มหลังให้ขึ้นมาดังนั้นเนี่ย ก็ นานเป็นอย่างนี้อยู่นานแล้วมากเลยตั้งนานแล้ว หลายเดือนมากนะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเนี่ยใช้เครื่องตัวเนี้ย ปัจจุบันนะครับ ช่วยยินดีกับผมหน่อยครับ ผม ลุกขึ้นจากเก้าอี้ได้แล้วครับ กินข้าวลุกจากโต๊ะได้แล้ว มันเป็นอะไรที่ผมแบบ ออกมาเดินแบบสบายๆได้ละ เมื่อก่อนผมจ้างคนมาคอยพยุงผม ปัจจุบันคนคนที่จ้างมาพยุงก็ยังอยู่ แต่เขาบอกว่า มันดีขึ้นมากๆเลยคุณคุณเด มันดีขึ้นมากๆเลย นี่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคืออะไรรู้ไหม กำลังใจ พอเราพอเราได้เห็นผลแค่อย่างสองอย่างหรือสามอย่างเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมอะที่มันจี้จุดใจดำผมเลยคือกำลังใจ แล้วไม่สนใจว่า มันจะไปยังไง ไปตรงไหน ยาวแค่ไหนผมเชื่อว่ามันเบรกไอ้สิบสิบสิบสองเปอร์เซ็นต์ผมได้ ผมมั่นใจแล้ว พอมีกำลังใจมันก็เกิดความมั่นใจพอเกิดความมั่นใจมันเกิดความสบายใจ พอเกิดความสบายใจปุ๊บเนี่ย มัน relaxation ถูกไหมครับเพราะว่า คนที่คนป่วยเนี่ยมีอยู่สองอย่างหนึ่ง ทางใจ กับทางกาย ทางกายรักษาไปทางใจถ้ามีเข้มแข็ง โรคจะดีขึ้นทวีคูณ
จากที่ไม่ฉี่มานานก็น่าจะทราบเนาะสำหรับใครใครที่มีผู้ป่วยนะฮะที่ต้องไปฟอกไตนะครับจริงๆเขาเรียกฟอกเลือดเนาะนะครับต้องไปฟอกเลือดก็จะไม่ฉี่นะครับหรือฉี่น้อยมากบางคนแทบไม่ฉี่มาหลายปีนะฮะ แต่ก็นะครับพอใช้เครื่องเราได้ไม่กี่วันเนาะ ประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองสามารถฉี่นะมีน้ำปัสสาวะได้ถึงเก้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเกือบลิตรเลยทีเดียว แล้วก็ปัจจุบันก็ฉี่ต่อเนื่องนะครับวันละห้าร้อย เจ็ดร้อยบ้าง นะครับถือว่าการทำงานของระบบไตเริ่มนะครับเริ่มทำงานแล้ว นะครับก็จะช่วยเนาะช่วยการทำงานของการฟอกเลือดนะครับไม่ต้อง ฟอกใน จำนวนที่ถี่มากต่อสัปดาห์ยังรอนะฮะยังรอท่านเดชาธรนะครับ ขณะนี้ผมก็ขออนุญาตสรุปรอเมื่อสักครู่ที่ได้ฟัง
เจ็ดวันนะครับไม่ใช่สามวัน
ประมาณ ประมาณเจ็ดวันเนาะโอเคพี่วุฒิครับพี่วุฒิช่วยเสริมนิดนึงในกรในฐานะที่พี่วุฒิเห็นกับตัวนะและพี่วุฒิก็มีโอกาสได้แชร์ภาพเมื่อสักครู่นะครับมีบางอย่างที่ โค้ชเดชาธรตกหล่นไปไหมครับพี่วุฒิเสริมหน่อยครับผม
โอ้สุดยอดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรตกหล่นมากนะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คือ เรารู้สึกว่าพี่เดชชรเป็น มีสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีกำลังใจมาก หลังจากที่ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ มันเป็นความกล้าหาญสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งจะต้อง เอ่อใช้ ใช้ร่างกายของตัวเองเสี่ยงที่จะใช้ ใช้เครื่อง olylife ในการที่เหมือนเอาชีวิตไปเดิมพันนะครับการนี้ถ้าหากว่า มันดีขึ้น มันก็จะเป็นเคสเรียนรู้เคสมหัศจรรย์ case study ซึ่ง ซึ่งเราเอามาพูดไม่ได้หรอกครับว่า เพราะมันเป็น paper ข้อห้ามอยู่แล้วว่าคนที่ใช้ pacemaker แต่ท่านเสียสละไงครับ ผมภูมิใจครับที่ท่านยอมเสียสละในการใช้เครื่องนี้ เพื่อได้เป็น วิทยาทานให้กับทุกคนนะครับ ท่านตั้งใจครับท่าน